สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจมะตูมยกคำพูดลิซ่าเตือนใจล่าสุดดีเจมะตูมได้ออกมาโพสต์ภาพตนเองและทีมงานหลังจาก cover เพลงของลิซ่าแบล็คพิงค์พร้อมลงแคปชั่นว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าหลังจากติดโควิดมารู้ได้เลยว่าปอดของเราทำงานได้ไม่เหมือนแต่ก่อนเหนื่อยง่ายหายใจไม่เต็มที่ไม่รู้คนที่เคยเชื้อลงปอดเหมือนมะตูมไหมแชร์ประสบการณ์ได้นะเมื่อก่อนเต้น 3-4 ชั่วโมงไม่มีเหนื่อยแต่พอมาวันนี้เต้นรอบเดียวก็หายใจไม่ทันแล้วตอนแรกยอมรับว่าถอดใจแล้วใจรักก็จริงแต่สังขารไม่ไหวแต่สุดท้ายต้องขอบคุณทีมงานคุณภาพโดยเฉพาะทีมแดนเซอร์ใส่แมสเต้น 5 ชั่วโมงรวดเลยที่สำคัญขอขอบคุณน้องเรียวครูสอนด้วยน้องเก่งมากๆที่ทำให้พี่ออกมาดูเก่งขนาดนี้รวมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมกล้องไฟทุกอย่างเลยทุกคน cheer up มากๆบิ้วสุดพลังเลยขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่มาช่วยและเห็นความตั้งใจของมะตูมไม่ได้เต้นนานพอได้กลับมาทำสิ่งที่ชอบแล้วมีความสุขมากๆสุดท้ายขอฝากคำพูดของน้องลิซ่านะอย่าไปสนใจคำพูดของคนที่คิดว่าเราทำไม่ได้เพราะเราทำได้อยู่แล้วขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับซึ่งหลังจากมะตูมได้โพสต์ข้อความก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ